ไปหาซื้อหอยมาผัดน้ำพริกเผากันทุกคนเหอะวางอีถึงลาดขับรถกินลมชมวิวไปด้วยนี่คลิปก่อนนู้เราทำหอยต้มไคลไปแล้วเดี๋ยวเราอีซื้อมาลองผัดน้ำพริกเผาแล้วว่าอร่อยไหมมาซื้อของที่หลาดสดรุ่งโรจน์ถึงลูกสาวนางสั่งซื้อหมูปิ้งซื้อสิบไม้เหนียวสองห่อลูกสาวกินหมูสองไม้เหนียวครึ่งห่อนอกนั้นเรากินเป นี่ไฮหอยไฟไหม้หอยปากหนาหรือว่าหอยหวาน บางคนก็เรียกหอยปะหรือว่าหอยตลับแต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนี่ วันก่อนเราต้มหอยใส่ไคลไปแล้ว วันนี้เราอีผัดน้ำพริกเผาใส่ใบโหระพา เอฟ ซี บอกว่าหอยนี้ผัดน้ำพริกเผากินโรย เราซื้อหอยมาสองโล แล้วก็โหระพานี้สิบหกบาท พอถึงเรือนเราต้องมาทำให้หอยมันคายทรายก่อนเกลือหอยแช่น้ำทุบดีปลีแล้วก็ใส่เกลือลงไป หลายๆคนเม้นว่าตำปันนี้มันอีคายทรายกับโคลนออกมา พอแช่ไว้พักเติบจริงแหละทุกคนเออมันคายขี้โคลนออกมาแล้วแช่ไว้สักเดี๋ยวใจเลย เป็นไฮล่ะ ได้แช่น้ำเกลือกับน้ำดีปลีลิ้นล่อเลย นี่เลตาสกปรกแค่ตายทรายกับโคลนที่มันคายออกมานั้นต่อไปก็มาเลือกหอยที่ตกรอบไม่ได้ไปต่อกันทุกคนเออเบอร์บางตัวมันก็ตายส่งกลิ่นแล้วนี่ถ้าไม่เลือกแลดีๆ เวลาเอาไปผัดกินแล้วเสียอารมณ์นี่หอยเน่าคัดออกไปสี่ตัวที่เหลือยินดีด้วยคุณได้เข้ารอบ เดี๋ยวเราอีปาผู้ที่เข้ารอบไปผัดกับน้ำพริกเผาโรยด้วยโหระพาไปเริ่มตำกันเลยเจียวพริกหัวเทียมให้หอมๆแล้วก็แควักพริกเผาใส่ลงไปผัดพร้อมกันเลยใส่เท่านี้พอไหมอ่ะหรือว่าต้องใส่เลยเท่านี้พออย่าใส่เยอะเปลืองพอผัดไปสักแป๊บก็เอาหอยลงไปผัดเลยเคยผัดแต่หอยลายไม่เคยผัดหอยนี้ทีถึงก็ปรุงด้วยแป้งหวานเสน่ห์ปลายชาวาแล้วก็น้ำตาลสองช้อนแล้วก็ผัดผัดให้มันเข้ากันเราไม่ใส่เกลือเพราะหอยมันเค็มอยู่แล้วถึงเราไม่ใส่น้ำพอผัดไปเดี๋ยวใจน้ำมันก็ออกมาปันนี้นี่หอยเริ่มห้าแล้วทุกคนเออมันสุกแล้วพอหอยมันห้าเม็ดทุกตัวก็ใส่โหระพาลงไปแล้วก็ผัดผัดให้มันเข้ากัน แล้วก็ปิดไฟเป็นอันว่าเสร็จอ้ายหอมน่ากินนี่ทุกคนเออนี่รอไรไปตักใส่จานกันเลยหอยหวานหอยตลับหอยควายไหม้หอยปากหนาหรือว่าหอยปากผัดน้ำพริกเผาใส่ใบโหระพาเรียกให้ครบชื่อเลยโอ้หอยปันนี้ผัดก็กินร้อยทุกคนเออร้อยมันหอยลายเลยเนื้อมันออกหนึบหนึบหวานหวานมันก็ร้อยดีนี่เตอเสียดายเปลือกหนาไปหิเวลาซื้อมันหนักเปลือกเลย เราซื้อมาโลสี่สิบบางที่เสียงว่าขายโลยี่สิบนี่ร้อยร้อยทุกคนเออ